สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านสวนห้วยจระเข้มากกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ไม่มีน้ำนะครับตอนนี้ถ้าให้เดาก็เหลืออยู่ประมาณ 1% นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของฤดูฝนแล้วนะครับก็คือเดือนกันยายนนะครับ เราไปชมภาพกันนะครับว่า สภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ตรงที่เคยมีน้ำนะครับซึ่งอยู่แถวๆขอบอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับอันนี้ผมอยู่ถ้าปกติมันจะมีน้ำนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่เหลือแล้วครับ นั่นคือหอดูนกนะครับ นี่คือสะพาน เอาไว้ให้จักรยานหรือคนได้ปั่นแล้วก็เดินเล่นกันนะครับ ตรงที่เราเห็นนั่นก็คือโรงดูดน้ำของประปาบุรีรัมย์นะครับ ดูรอบๆนะครับผมไม่มีน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบนหอคอยนะครับแต่ตอนนี้มีคนอยู่ก็เลยยังไม่กล้าขึ้นไปนะครับ ผมจะพา ดู จากข้างบนลงมานะครับ ถ้าผมถ่ายไปมันจะย้อนแสงนะครับผม น่าจะมองไม่เห็น ผมจะพาเดินขึ้นหอดูนกกันนะครับ ไปกันเลย ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ บนยอดหอคอยแล้วนะครับ เรามาดูภาพมุมบนกันนะครับ ของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำเลยครับผม ตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วเดือนสุดท้ายของฤดูฝนแล้วนะครับ สีขาวๆที่เห็นนั่นคือน้ำครับ นี่มองจาก หอคอยนะครับ ถ้ามองลงไปข้างล่างก็สูงอยู่นะครับ นั่นก็เป็นโรงสูบน้ำของประปาจังหวัดนะครับ ถ้ามองไปไม่มีน้ำให้สูบเลยนะครับ เขาจะทำคลองเห็นไหมครับ คล้ายๆกับเป็นคลองลำเลียงน้ำนะครับ ไปยังโรงสูบน้ำนะครับ น้ำก็มาจากแถวๆนี้แหละครับ พอจะเหลือให้สูบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าพวกเราจะอยู่กันยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า ฝนยังไม่ตกนะครับ ชาวจังหวัดบุรีรัมย์จะอยู่กันยังไงนะครับ ฝนก็ทำเขาว่าจะตกทุกวันแต่ก็ไม่เคยตกนะครับ บรรยากาศบนหอคอยนะครับผม เราไปดูคนเดินกันอยู่บนสันเขื่อนนะครับ มองเห็นไหมครับ ผมพยายามทำให้มันมองเห็นนะครับ นั่นคือสันเขื่อนนะครับ ไม่มีน้ำเลยครับ ปกติจะมีน้ำปริ่มสันเขื่อนเลยนะครับ ข้างล่างก็มีคนมานั่งปาร์ตี้กันนะครับ นี่คือสภาพอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วัยรุ่นก็พากันมานั่งเล่นกันนะครับ ชมบรรยากาศ ที่ไม่มีน้ำ คนนั้นก็ไม่รู้ทำอะไรนะครับ ผมขับมอเตอร์ครอสลงไปแล้วนะครับ เรามาชมกันนะครับว่าท่านผู้นั้นเขาจะทำอะไรกันนะครับ ซูมหน่อยนะครับ ซูมได้แค่ไหนครับดูนะครับ ทำอะไรนะครับ เราติดตามชมกันนะครับ โอ้อะไรครับ ขับแล้วกลับคืน ผมก็นึกว่าจะขับ ลุยลงไปข้างในชลประทาน กลับคืนมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมทางฝั่งทิศตะวันตกของเขื่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ด้านทิศตะวันตกของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ภาพบรรยากาศอ่างเก็บน้ำให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างปัจจุบันนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ น่าจะ กลางชลประทานเลยแหละครับ ตรงที่เคยมีน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ แรงมากปีนี้ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้บอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นนะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่า ชลประทานน้ำลดขนาดนี้ได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ปกติจะมีน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเหมือนเป็นแอ่งน้ำเล็กๆ พอแต่ได้ ทำประปานะครับ เดี๋ยวเราเดินดูเดินชมเดินเที่ยวกันนะครับ ว่าหลังจากน้ำลด มันมีอะไรโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ เหมือนจะมีเรือนะครับ โอ้ นี่มันเรือไททานิกนะครับผม สภาพ มันยังไงครับทำไมมันยังมีรอยกุญแจผูกไว้นะครับ เหมือนยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเรือของประมงชาวประมงแถวนี้นะครับ นี่คือสภาพอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ตอนนี้ ไม่มีน้ำเลยครับ นี่คือปริมาณน้ำตอนนี้นะครับ ประมาณไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะครับ จากที่มองด้วยสายตานะครับ เดินไปดูกันนะครับ มีรองเท้าด้วยครับมีรองเท้าใคร นี่คือปริมาณน้ำนะครับ ของอ่างเก็บน้ำจระเข้มากที่เหลืออยู่นะครับ น่าจะไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วนะครับ เดือนสุดท้ายของฤดูฝนแล้วนะครับ ฝนไม่ตกเลยครับ ทิ้งช่วงมาก็หลายอาทิตย์แล้วครับ แห้งแล้งมาก ดินแตกระแหงกันเลยนะครับ สงสัยบุรีรัมย์จะต้องตามน้ำกินอย่างที่คำโบราณเขาว่านะครับผม บรรยากาศที่เคยสวยมีน้ำ ก็ไม่เห็นแล้วครับ ปัจจุบันนี้เมื่อ 3-4 ปีมานี่ไม่มีน้ำให้เห็นเลยครับ แล้งมาก โดยเฉพาะปีนี้แล้งที่สุดครับ ในรอบ 3-4 ปีนะครับ ที่ผ่านมานะครับ นี่คือสภาพโดยรอบของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงกลางอ่างเก็บน้ำเลยนะครับ จากแต่ก่อนเคยมีน้ำแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ นี่ครับผมยืนอยู่ตรง พื้นดิน ที่เคยมีน้ำแต่ก่อนนะครับ พื้นดินที่เคยมีน้ำแต่ก่อนนะครับ แต่ลมเย็นดีนะครับผม นี่คือน้ำชลประทาน ของเราที่เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่เท่านี้เอง วันนี้ผมมาอยู่ตรงที่เรือจอด เทียบท่านะครับ น่าจะไม่มีน้ำให้ชาวประมงได้หาปลาแล้วครับ ก็เลยจอดทิ้งไว้นะครับ สภาพน่าจะยังใช้งานได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่า น้ำไม่มี แล้วก็ปลาก็ ไม่มีให้จับ อีกอย่างไม่รู้เรือจะไปยังไงนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ เรามาดูเรือกันนะครับ เรือแฝด น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมพามาเดินเล่นใจกลาง อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ หลายคน แทบจะไม่เคยเห็นเลยซ้ำนะครับ แทบจะไม่เคยมายืนในจุดนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้มายืนอยู่กลางอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากที่ไม่มีน้ำ แต่มีเรือเกยตื้นนะครับ ก็ยังมีคนออกกำลังกายอยู่นะครับ ถึงจะบรรยากาศไม่เหมือนเดิมแล้วก็ ต้องออกกำลังกายนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับ Channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย